กตา เอวกลมงามหนักหนาตะวันส่งมาให้เกิดใช่ไหม เหมือนถูกสอนรักปัก นักปักต้องกลางใจ เจอเจอผู้หญิงที่ไหนไม่สวยจริงใจเหมือนแม่ตุ๊กตุนเจอกันบนรถไฟลอยฟ้า สบตาเผาราวาวุ่น ดักรอขอรักแม่คุณขอตบไออุ่นแม่ตุ๊กตุนหน่อยหน้า หน้าเหมือนตุ๊กตุน หุ่นเหมือนตุ๊กตาเอวกลมงามหนักหนาสวรรค์บัญชาให้เราได้มาเจอกัน
เอาละครับ
โอเค
เสียงร้องของนางครับทำให้
เออ
เทวันครับได้ยินเสียง ช่วยด้วย ช่วยด้วย อ้าวเฮ้ เอาแล้วครับ ช่วยด้วย
เออ เฮ้ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วยและเสียงผู้หญิงไม่ใหญ่เว้ย ช่วยด้วยมาแล้วครับ
หนีไปไหนพี่ครับ
เอาแล้วครับ
คุณลุง
เฮ้ย
ช่วยด้วย พี่แบงค์ ช่วยกันด้วย ทุกคนช่วยทีสิ
แม่ดูดวงเก้าสิ
ทำไมครับ
ยิงโตยิ่งทะลึ่งใหญ่แล้ว
ทะลึ่งยังไงครับ
จับอย่างเดียวไม่พอบี้หัวนมเราด้วย
แหม
ยิ่งโตยิ่งทะลึ่งกูถึงไม่ค่อยอยากยุ่งกับดวงเก้าไง
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวว่าพี่หัวนมกู
น่าเกลียดอ่ะ
โอ้ยรูปหล่อ
คุณบอก
เน่ๆมือมืออย่า
ไม่จะไปฆ่ามันฟันมันเลย
คิดจะทำอะไร ทำอะไรอย่าให้นอกเหนือหน้าที่ ที่ตัวเองต้องทำ ถ้าหากว่าเราไม่เห็นว่าเจ้า เป็นคนแผ่นดินเดียวกับเราแล้วก็ ป่านนี้หัวจะหลุดจากบ่าไปนานแล้วดูไหม ไปซะ
ก็ได้ กลับก็ได้
อี
เพราะเราไม่สู้ท่านอยู่แล้ว
ทำไม
เพราะยังไงเราสู้ท่านไม่ได้เพราะท่านเนี่ยเป็นพระโผของเราสอนราม ไม่สู้แต่จำไว้ด้วยนะ สำหรับดวงเก้าถ้าไอ้แชมป์ไม่ได้สอนรามอย่าหวังเลยที่จะได้
ไม่น่ามืด
ทำไม
แล้วก็ได้ทุกเรื่องมาเลย
เอ๊ะได้อะไร
ได้เกี่ยวกัน
อ๋อ
อ้าวเขามีคู่เลยนะ
เขามีคู่แล้ว
หากวันนี้กูไม่ได้ดวงเก้าแล้วก็กูจะลองไปข่มขืนไอ้น้อยปูเสือ
ไอ้หน้ามืด
อะไร
มึงรู้ไหมเนี่ย
มึงมึงโมโหกูทำไมเนี่ย
ยายน้อยอย่างเมียกู นี่มึงนี่ขายพวกมึงนี่ ไป ไม่รู้เรื่อง
สงสัยกินไปเยอะ
ทำไมวะ
พูดทีเหม็นนี่
ท่านเห็นแล้วใช่ไหมคุณทัพเทวัน ทหารผู้นั้น มาหมิ่นเกียรติ หมิ่นศักดิ์ศรีของหญิงสุนันทินี เป็นเพราะท่าน เพราะท่านคนเดียว
ขอเดชะ ทั้งหมดนี้มันเป็นความผิดของกระหม่อมฉันเองเนี่ยค่ะ การดูแลทหารของกระหม่อมฉันเทวันยังไม่ดีพอ จึงทำให้ทหารนั้น มันล่วงเกิน หมิ่นเกียรติหมิ่นศักดิ์ศรีขององค์หญิงสุนันทินีได้ ความผิดครั้งนี้ กระหม่อมฉันเทวันจะขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียว และกระหม่อมฉันก็จะไม่ขอให้อภัยตัวเองอีก และในเมื่อความผิดครั้งนี้กระหม่อมฉันเป็นผู้ก่อ กระหม่อมฉันเทวัน ก็จะขอเป็นคนแก้ไขเองพี่ค่ะ
ท่านจะแก้ไขยังไง
เมื่อยามใด ที่กระหม่อมฉัน ได้พาองค์หญิงสุนันทินี ขึ้นทูลถวาย ต่อองค์เหนือหัวจักรพรรดิไตรภพ ยามนั้นแหละพี่ค่ะ กระหม่อมฉันเทวัน จะทูลขอ องค์หญิงสุนันทินี มาเป็นคู่แต่งงานกับกระหม่อมฉันเองพี่ค่ะ
คุณทัพเทวัน ท่านพูดอะไรออกมา เคยคิดบ้างหรือเปล่า ว่าหญิงนั้นเป็นใคร แล้วท่านเป็นใคร อ๋อ ใช่สิ
โดนตำหนิ
ไปเห็นว่าหญิง
สวยแล้ว
เป็นเพียงเฉลย คิดจะทำอะไรก็ทำได้ตามอำเภอใจอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่นะพี่ค่ะ
คุณทัพเทวัน ท่านพูดแบบนี้ พูดจริงป่ะ
เอ๊ะ
แต่
ชอบเหมือนกันเนี่ยนะ
มาสนุกสนานด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง กับเพลงสอนรามน้องดวงเก้า ดาวตลกน้องเต๋าน้องเบลนะครับนี่เฮ้ย
จริงพี่ค่ะ
พี่น้องนึกสนุกลุกขึ้นมาขยับกัน
แวบเดียวแค่ดู
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าบอกแล้วกันว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมาไปเพราะมันไม่ดีไม่งาม
ก็เลยแค่บอกทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใจลอย
เอาดวงเก้าสอนรามรับรางวัลนี้ด้วย
จะเธอมาขอเบอร์โทรของทางเลย
มาทางนี้มาทางนี้โอ้
อย่าบอกเลย ว่าไม่รีบโทรหา
เฮ้ย เฮ้ย
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบไว้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เมื่อกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
ไม่คงขาดวิวถ้าเธอโดนจิ้วก็มีมือดีโชว์ไป ครั้งแรกของฉันไม่รู้มีอะไร เอาใจได้ใจดีไปก่อนและดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบไว้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
เพลงนี้มีปั๊มเลยครับเฮ้ย เฮ้ย
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบไว้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า กำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ
แค่เบอร์โทร
ผ่านไปแล้วครับหนึ่งคู่ครับเดี๋ยวดูอีกสองคู่ดีกว่าครับ